สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 กลุ่มโซนละเลิงหวาย ประกอบด้วย สกรระดับอำเภอพล สกรระดับอำเภอหนองสองห้อง สกรระดับอำเภอแวงน้อย สกรระดับอำเภอแวงใหญ่ และสกรระดับอำเภอโนนศิลา วันที่ 4 ตุลาคม 2567 สกรระดับอำเภอกลุ่มโซนละเลิงหวาย เข้าร่วมประชุมประจำเดือน การติดตามการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานสกรประจำจังหวัดขอนแก่น วันที่ 9 ตุลาคม 2567 สกรระดับอำเภอกลุ่มโซนละเลิงหวาย เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาบุคลากรด้านการใช้งานระบบบริหารจัดการเอกสารออนไลน์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 วันที่ 13 ตุลาคม 2567 สกรระดับอำเภอกลุ่มโซนละเลิงหวาย ร่วมพิธีวางพวงมาลา และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันที่ 19 ถึง 25 ตุลาคม 2567 สกรระดับอำเภอกลุ่มโซนละเลิงหวาย เข้าร่วมโครงการฝึกอบรม ผู้กำกับลูกเสือหลักสูตรผู้กำกับลูกเสือวิสามัญชั้นความรู้ชั้นสูง RATC สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ค่ายลูกเสือพันธวาสิทธิ์ ตำบลแดงใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 23 ตุลาคม 2567 สกรระดับอำเภอกลุ่มโซนละเลิงหวาย ร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 วันปิยมหาราช ประจำปีพุทธศักราช 2567 เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 26 ตุลาคม 2567 สกรระดับอำเภอหนองสองห้อง นำนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ระดับชั้นปีที่ 4 เข้าสอบประเมินมาตรฐานวิชาชีพ ปวช ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิ วันที่ 28 ตุลาคม 2567 สกรระดับอำเภอกลุ่มโซนละเลิงหวาย เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 และร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสปป.ลาว ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น วันที่ 29 ตุลาคม 2567 สกร.ระดับอำเภอกลุ่มโซนละเลิงหวาย เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำข้อมูลผู้จบหลักสูตรนักศึกษา สกร. หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น วันที่ 28 ถึง 31 ตุลาคม 2567 สกร.ระดับอำเภอพล จัดโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอพล ออกให้ความรู้กับประชาชน และลงพื้นที่สำรวจผู้ไม่รู้หนังสือประชาชนชาวไทย โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ทั้ง 12 ตำบล วันที่ 1 ถึง 30 ตุลาคม 2567 สกร.ระดับอำเภอกลุ่มโซนละเลิงหวาย ได้ดำเนินการลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สกร.ระดับอำเภอกลุ่มโซนละเลิงหวาย ขอขอบคุณค่ะ